อ้าว สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับพี่อีกครั้งนะครับ ในเกม Zombie Frontier สี่ นะครับ วันนี้เราก็มาเจอกันในส่วนของ Event Merry Christmas กันนะครับ มันมีอะไรบ้างรู้สึกมันก็มีรายละเอียดเยอะนะ อันนี้ก็จะเป็นแบ่งเป็นสองโหมดนะ item mode กับ speed mode วันแรกพี่จะทำ item mode ก่อนนะ เพราะถ้าเกิดทำสองอะสองอีเวนต์พร้อมกันพี่บอกเลยแม่งสิบกว่านาที นานชิบหาย แล้วพี่เสียวหลุดได้ไง เออ เอาเฮ้ย เราไอคอนกูหายไปไหนอีกเนี่ย อย่าบอกนะหลุดอีกแล้ว อ๋อ ยังยังยังแม่งตกใจ แล้วก็จะมีในส่วนของแบบขึ้นบันไดไต่บันไดอะไรเงี้ย กดไปมันก็จะไต่อะไรเงี้ยนะ อ่ะมาไต่กันเล่นๆก่อนก็ได้อ่ะ โอ้โห หนึ่งขั้น หึอะไรวะ Protective Move Guarantee to Accident Move หมายความว่าไงวะ อันไหนลองดูดิ อืม อืม <laughs> อ๋อ โอเค อ๋อ ให้ move ได้สามที มันคือยังไงวะ ก็เคมไงนะ อันไหนลองอีกทีดิ อ๋อ <laughs> ชิบหาย อ๋อ โอเค โอเคอะ ไหนลองดิอะ Protective Move คืออะไรวะ ไหนแล้วมันจะเป็นยังไงวะ อ๋อ แค่นี้ อ๋อ เข้าใจแล้ว แสดงว่าถ้าจะใช้ อืม เอา โอเค เอานี้ก็ได้ ไม่โลภมาก อืม อืม มันแม่งเกมวัดความโลภคนนี่หว่าไอ้ชิบหาย วัดใจไหม อันนี้วัดใจแล้วกัน ถ้าล่วงไม่เป็นไร ไม่ซีเรียส เอาขึ้นได้เฉย เฉียลบสอง <laughs> กลับมาที่เดิมเดี๋ยว เออมันก็ฮาดีเหมือนกันนะอะ เหมาะสำหรับเล่นขำๆยิงมนนี้ อืม ฝีมูไปเถอะ ล่วงก็ไม่ซีเรียสอืม อืมอืมอ่ะลองดูอีกที อืม วัดใจโอ้ยอย่าเท มันคงจะไม่สูงกว่านี้แล้วมั้งกูถ้าสูงก็หล่อนนะ นั่นไงกูว่าอะไรชิบหาย นั่นไงความโลภของคน อืม นี่ไงแล้วก็กลับลงมาใหม่ โอ้พระเจ้าจอร์จ ลงกูว่า ไอ้เหี้ยจะลงอีกรอบไหมเนี่ย นั่นไงแล้วกูว่าสุดท้ายก็กลับมาลงที่เดิม เงียบเงียบนั่นไงกูว่า อ่ะอ่ะ เอ้ยเอาลืมเก็บของ อ๋อมันเล่นต่อได้เลยนี่ว่ะ อืม นะ วัดใจอีกทีไหมอะ แต่กูว่าลง นั่นไงเหี้ยลบสอง กูว่าแล้วนี่ไง โอเคอะยังได้ครั้งอะ จัดมาก็เหมือนเกมวัดใจอะนะ อืม เอ้า ก็หมดไปแล้วอะโอเคเล่นขำๆ อันนี้ก็จะเป็นแบบบิงโกนะครับมันก็จะมีภารกิจให้เราทำนะอันนี้พี่ก็เคลียร์ไปได้หลายอันแล้วแหละ ที่มีพี่อันนี้ก็มันจะมีเหลือไม่กี่อันนะอันเนี้ย อันส่วนอันเนี้ยพี่แนะนำนะในส่วนเดี๋ยวตัวไหนวะ อันเนี้ยแนะนำว่าให้ให้ใช้ไอ้นี่ไปเลยให้ใช้แบบ complete task ไปเลยเนี่ยใช้สคริปต์ไปเลยจะง่ายกว่า ส่วนอันนี้ก็ดูแต่สถานการณ์แต่ส่วนใหญ่สถานการณ์ที่พี่เจอตอนนี้คือมัน อย่าบอกไงดีอะแม่ง power มากกว่ากูจะให้กูแบบไม่ยิง special zombie ก็กระไรอยู่นะเดี๋ยวต้องรอดูก่อนรอดูพรุ่งนี้กี่ส่วนนี้ participate speed mode ส่วนอันนี้ก็เป็น camp layer ก็คือหยุดสามสิบวิอะไรเงี้ยก็คือแม่งต้องยืนรับ damage อะสามสิบวิก็จะผ่าน quest ได้อะไรเงี้ยส่วนนี้ห้ามเพชรตาย อันนี้ฆ่าสองร้อยซอมบี้ใน item mode อะไรเงี้ยแล้วก็ อะไรวะ invite camp member to lower hunt power than your to join zombie wave อ๋อ เอาคนที่พลัง power ต่ำกว่าจอยใน wave อะสามครั้ง ซึ่งอันเนี้ยอาจจะต้องเล่นหลายรอบหน่อยไงส่วนอันนี้เก็บ snowflake ในโหมด item นะ ส่วนนี้ก็ search ค่อยๆหาเรื่อยๆได้ อันนี้ส่งส่งส่งถุง ส่วนอันนี้ก็เป็นอะไรวะ อ๋อ ใช้อาวุธชิ้นประเภทเดียวกับ คนที่เรา assist มา แล้วส่วนนี้ก็เป็นอะไร อยู่ให้ได้ร้อยวิ ส่วนนี้ใช้ Gingerbread Man Coin แปดร้อยอะนะอ่ะไปอันนี้ส่วนนี้ก็เป็นชุดนะครับ ก็มันจะมีอยู่นะ ส่วนอันนี้ก็เป็นส่วนของ Daily Task Login ใช้ทอง แล้วก็ส่ง Friendship Coin แล้วก็ Participate in Hunter Arena แล้วก็เปิดกล่องอันนี้ไม่มีใช้ Energy นะ ส่วน Go Store อันนี้ก็ อันนี้ก็แนะนำได้นะ อันนี้ใช้ได้ เซตนี้ซื้อได้ อันนี้ก็ซื้อได้ เพราะราคาแม่งก็คุ้มอยู่ ส่วนเซตอื่นก็แล้วแต่เราเลย ไอเซตนี้ก็แนะนำก็ซื้อได้อยู่นะ เพราะว่าถ้าเราจะใช้อะไรเงี้ยพันสองก็ได้อยู่ เพราะว่าเราสามารถเอาไปเล่นเสี่ยงเสี่ยงดวงได้ ส่วนนอกนั้น อันนี้แล้วแต่ชอบเลย อืม เพราะว่าราคามันก็ค่อนข้างสูงนะเซตอื่นนะอืม ไป เราก็ไปเล่นในส่วนของอันนี้ก่อน เอา item mode ก่อนนะพี่ก็จะสตาร์ทเลย เพราะพี่ยังเหลือภารกิจอีกบางอย่าง โอเค เอามาเราก็มาเล่นกันดีกว่า โหมดนี้คือปืน power เท่ากันนะ แต่มันไม่มีจัดอันดับไง แต่ใครมีหมาดีก็จะได้เปรียบกว่าคนอื่นน้อย ต้องบอกน้อย อะไรเงี้ย เพราะ power ปืนมันเท่ากันไง ถ้าไม่ได้เปรียบเสียเปรียบ แต่ก็มันก็ไม่มีการจัด rank ไอ้ส่วนจัด rank ก็อยู่ที่ power ปืนของคุณเลย อันนี้ ซึ่งเวลาเราฆ่าซอมบี้มันก็จะมี snowflake ให้เราเก็บนะ ซึ่งบางทีแนะนำว่าการฆ่าเงี้ยให้มันลากมาข้างนอกกันดีกว่าจะดีกว่า เพราะอะไร บางทีเผื่อมันเป็น snowflake เงี้ยเราไม่รู้เงี้ย เงี้ยเดี๋ยวมันไป drop ข้างในเราก็เก็บไม่ได้อีกเสียของเลย มันกัดใครอยู่ริมนั้นวะ เพราะว่าไอ้ส่วนไอ้ของ snowflake อ่ะมันจะเพิ่มความสามารถให้เราด้วยนะ แต่นี้ยังไม่ได้สักอันเลย มีบอกว่า snowflake ไม่มี โอเค เราก็ไปยิงหมาหน่อย เอาเอาเฮ้ยเฮ้ยไม่ได้ พยายามเลี้ยงหมาไว้ก่อน หมามันกัดตัวไหนให้แช่ตัวนั้นไว้ก่อน เฮ้ยทำไมกระตุกกระตุกเนี่ยไม่เอาดีไม่เอาเนี่ยเนี่ย snowflake เราก็ยิงไป อันนี้ zombie freeze แช่แข็งซอมบี้ด้วย แต่แม่มันจะมีประโยชน์อะไรวะ แม่งมันก็มีเรนเดียร์อยู่แล้ว <laughs> เพื่อ มันจะมีฮิวด้วยอะไรด้วย boost ปืนด้วยอะไรอ่ะทำไมกูยิง มันไม่แข็งแล้วเนี่ย เออ มันจะมีภารกิจด้วยนะห้าสิบ snowflake เดี๋ยวมึงออกมาก่อนดิ มองไม่เห็นเออ เนี่ยแล้วก็ หมามันเงียบตัวไหนเราก็ช่วยยิงตัวนั้นมันจะได้ไม่ตีหมาเราเราหมาเราก็จะยืดอายุการใช้งานได้ ใช่พยายาม หมากูกัดโหดกว่ากูยิงอีก <laughs> กูละปวดเอสเลยเดี๋ยว ซึ่งศัตรูมันก็จะถึกขึ้นเรื่อยๆนะอืม ทำไมมันกระตุกกระตุกวะเนี่ยเดี๋ยว ดีแหละที่แม่งกูเล่นอันโหมดเดียวก่อน <laughs> ถ้าเล่นสองโหมดพร้อมกันนี่ว่ามีแตก เดี๋ยวนะมันมาทางไหนวะ ลากมันออกมาก่อนเอออ้าวเฮ้ยเราหมากูวิ่งเข้าไปไหน ออกมาก่อนสิลูกเออกูมองไม่เห็น ไม่เห็นแล้วกูจะยิงยังไงล่ะไอ้ชิบหาย เออ นั่นไงโอ้โหพ่อมาเดี๋ยว โอ้โหมาพร้อมโล่อันใหญ่เดี๋ยว Snowflake เอ้ย snowflake snowflake โอ้โหแล้วดูไอ้ห่า แม่งกวนตีน แม่ง snowflake หายเลยห่ายืนบัง โอ้โห แม่ง กูจะเก็บ snowflake แม่ง กวนตีนกูชิบหาย เออนี่ต้องงี้ แต่แม่งจะมีประโยชน์เลยวะ zombie feed พยายามให้หมามันมากัดข้างนอกเพื่อเพื่อบางที snowflake มัน drop ข้างในเงี้ยเดี๋ยวเราจะไม่เห็นไง มันก็จะเนี่ยเห็นไหมถ้าเมื่อกี้ อะไรเฮ้ยเดี๋ยวอะไรวะ screen detection เหมือนกูหน้าจอกูเบลอๆนะเนี่ย อ๋อมี buff ดีไม่ดีด้วย เกมวัดดวงชัดๆเดี๋ยว เออเดี๋ยว item disable โอ้โหแม่งใช้ item ไม่ได้ <laughs> โคตรแย่เลย ซอมบี้ slow down มีทั้งบวกทั้งลบอ่ะเออ reindeer damage boost โอเคอันนี้ดี แม่ง เออรู้สึกมันอ้าวเฮ้ย snowflake หาย เชี่ยหายโคตรไวเลยอะ แม่ม มึงหายเฉยอะ โอ้โหโคตรจังไรอะ ต้องพยายามลากมันมายิงข้างนอกในมุมเห็นเพราะบางทีถ้าหมาเราไปกัดในมุมที่มองเรามองไม่เห็นเงี้ย มันก็เสียเอาเฮ้ยทำไมกูยิงไม่ออกวะเอา เออนั่นแหละเออ อืม อีเอ้ย แม่งไปทางไหนวะเดี๋ยว เออเอาเฮ้ยแล้วมันยิงไม่โดนวะ slow reload โอ้โหแม่งโหลดช้าลง โอ้มึง นั่น อือหืออือหืออือหืออีเจ๊ เจ๊ใจเย็นนี่ครับพี่ โอ้โหมึงแล้วมึงมามากันตรงหน้ากูเลยเนี่ยนะ โอ้โหเจ๊ อ่ะเฮ้ยโอ้โหแม่งหายโคตรไว แล้วแม่งชอบมาเกิดตอนแม่งกระสุนหมดพอดีด้วยนะ ควรตีนใช่ไหม เฮ้ยเดี๋ยวเอาหมากลับมาก่อนเดี๋ยวโดนระเบิด อ๋อดีไม่โดน รอดตัวไป อือหือแล้วแม่งชอบเกิดน้ำแข็งตอนแบบกระสุนกูหมดพอดีอย่างเงี้ยแล้วมันจะไปยิงยังไงวะ เออลากมันออกมาข้างนอกกัน แต่แปลกนะทำไมมันยิงชอบกระตุกนะ อุ้ยเหี้ยอะไรเนี่ยอือหือใครขว้างมาวะ อืมขว้างมาตอนหันข้างพอดี พอมันเล่นแล้วมันกระตุกอ่ะอืม เฮ้ยโอ้โหเหี้ยแม่ง snowflake drop มัน drop ใกล้ๆหันไม่ทัน โอ้โหโคตรเซ็งอ่ะอืมเวลามัน run พร้อมแอปมันจะกระตุกกระตุกอ่ะอืมบางทีเก็บไม่ทันจริง โคตรปวดเฮดเลยกูแม่ง drop มิส snowflake ไปหลายอันมากแต่ถ้าปกติเล่นมันจะไม่กระตุกนะอืมเก็บทันอยู่ ไอ้กระตุกนี่แหละโคตรน่ากลัวเลยโอ้เหี้ยพ่อมา กระตุกแล้วมันเคลื่อนช้า มันเคลื่อนช้านี่ความชิบหายมาแน่นอนโอ้ย มึงจะอะไรกับกูนักหนาเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น โอ้โหแม่ง อีแม่เอ้ย มึงจะโหดไปไหนวะ เออ แม่งกระตุกพ่อตายเดี๋ยว นั่นมาแล้ว อือประทังสองทางอุ้ย แม่ง กระตุกไปไหนวะเนี่ยอือกระตุกจัดอะ โอ้ยแม่งกระตุกคนพ่อคนแม่ ใครใครมาตีหมากูวะเนี่ย กลับมาก่อนนู อือ เฮ้ย บูทบูทอือ แม่ง อ้าวหมากูตายแล้วนะชิบหาย โอ้โหพอกระตุก บังคับยากจริงอ้าว อืมจะกระตุกอะไรนักหนาวะเนี่ย ตัวมันอยู่ไหนวะ โอ้ยกระตุก โอ้ยมึงจะกระตุกไปไหนวะเนี่ย โดดลงมาอีหนูมา อือหือ ก็ผ่านแล้วนะครับแต่มันกระตุกมากก็บอกเลย <laughs> แม่งโคตรกระตุกอะเพราะว่ามันรันพร้อมแอปไงแต่ปกติมันจะไม่กระตุกขนาดนี้หรอก เนี่ยทำมิสโนเฟกไปหลายอันมากอืม ก็จะมีประมาณนี้นะก็ดูได้อะไร ที่ถามทำไมพี่บางทีขยับช้าไม่ใช่อะไรเพราะว่ามันรันพร้อมแอปไงมันเลยทำให้ช้าไปด้วย บิงโกได้อะไรเพิ่มบ้างวะเนี่ย เหมือนจะได้อะไร อ๋อ ยังฆ่าไม่ถึงสองร้อยตัวอีกเหรอเนี่ย อืม เดี๋ยวนะ ไม่ได้อะไรเพิ่มเลยเหรอวะเนี่ยเดี๋ยว สี่ อันนี้เหลือ speed อีกสี่ครั้ง เดี๋ยวนะสองร้อยตัวกูว่ากูฆ่าถึงแล้วนะ เออ เดี๋ยวไหนวะสองร้อยตัว อันนี้ถึง นี่คิวสองร้อยแล้วอ่ะมาได้เพิ่มมาอีกอัน วันนี้ก็น่าจะเอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับเพราะเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไป แล้วเดี๋ยววันรอบหน้าพี่ค่อยมาทำในโหมดของ speed mode นะนะอืมอันนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนตัวมันจะหมด ซึ่งถ้าใครชอบคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจพี่ได้นะครับจะได้เป็นกำลังใจพี่ทำคลิปใหม่ๆออกมาครับ ส่วนถ้าใครอยากให้พี่ทำบทสรุปเกมอะไรใหม่ๆก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างคลิปนี้ได้นะครับพี่ก็เข้ามาอ่านเป็นระยะระยะอยู่แล้วครับยังไงถ้าชอบก็สามารถติดตามกันได้นะครับ ถ้ามีอะไรสนุกๆพี่ก็จะเอามาเล่นให้ดูนะครับ ยังไงก็ขอให้โชคดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ